สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเซียน 5 นาที Channel นะครับ สำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 62 แล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้รับชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ รบกวนกดติดตามเพื่อเป็นคลิป เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทำในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ รบกวนกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับ มาแนะนำสอนวิธีการดูพระนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำสายหลวงปู่ทวดเหมือนเดิมนะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นเปิดโลกนะครับ ปี 2532 นะครับ หลวงปู่ดู่วัดสะแกนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการดูนะครับว่าวิธีการดูเหรียญแท้ หลวงปู่ทวดรุ่นเปิดโลกเนี่ยดูยังไงบ้างนะครับ จุดสำคัญในส่วนของด้านหน้าด้านหลังนะครับว่าจะต้องดูอย่างไรบ้างนะครับ ในหลักการพิจารณาเหรียญแท้นะครับ ไปรับชมกันเลยนะครับ สำหรับหลักการพิจารณาเหรียญ หลวงปู่ทวดรุ่นเปิดโลกปี 2532 นะครับ หลวงปู่ดู่นะครับวัดสะแกนะครับ ในส่วนของด้านหน้าเหรียญนะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ จุดพิจารณาจุด สำคัญในส่วนของด้านหน้าเหรียญนะครับ ลักษณะของด้านหน้าเหรียญนะครับ จะเป็นลักษณะของ หลวงปู่ทวดนะครับ นั่งสมาธินะครับ แล้วก็ถือลูกแก้วนะครับ แล้วก็นั่งบนฐานบัวนะครับ ลักษณะพิมพ์ทรงนะครับ จดจำให้แม่นนะครับ ความคมชัดนะครับ พิมพ์ทรงของเหรียญนะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับ สิ่งสำคัญในส่วนของด้านหน้าเหรียญนะครับ ในส่วนของจุดสำคัญที่เป็นจุด ตำหนินะครับ ให้ไปดูที่พื้นเหรียญนะครับ ด้านซ้ายนะครับ พื้นเหรียญด้านซ้ายที่ผมวงกลมไว้นะครับ ด้านซ้ายนะครับ ตรงบริเวณพื้นเหรียญนะครับ เหนือหัวไหล่ด้านซ้ายนะครับ จะเป็น ลักษณะของเส้นขีดนะครับ เส้นขีดแบบ เส้นขนแมวขีดนะครับ2เส้นนะครับบริเวณหัวไหล่นะครับเป็นเส้นแนว บนหัวไหล่นะครับ ต่อจากบริเวณยันนะครับ เป็นเส้นขีดนะครับ จุดที่1นะครับด้านหน้านะครับ จุดที่2นะครับจุดที่2ให้เรา ดูบริเวณบนใบหูนะครับมีขีดเหมือนกันนะครับอันนี้หลายขีดนะครับ มีขีดกลางเนื้อเกินตรงนี้1จุดนะครับแล้วก็ขีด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 อยู่บน บริเวณติ่งใบหูนะครับเป็นตรงพื้นเหรียญนะครับเป็นลักษณะของพื้นเหรียญเลยนะครับ จุดที่2นะครับ จุดที่3นะครับจุดพิจารณาสำคัญก็สำคัญนะครับ ในส่วนของ บริเวณริ้วนะครับริ้ว กล้ามเนื้อนะครับ ลักษณะของริ้วกล้ามเนื้อนะครับเป็นเส้นนะครับเป็นเส้นคมชัดมากนะครับ ดูมีมิตินะครับ ซึ่งเหรียญแท้จะคมชัดมากๆนะครับมีริ้วแบบเส้นกล้ามเนื้อเลยนะครับ แล้วก็บริเวณเส้นหน้าผากนะครับจดจำ ใบหน้านะครับเส้นหน้าผากนะครับ เส้นกล้ามเนื้อนะครับพื้นเหรียญนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับจุดที่ด้านหลังหน้าจะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชี้จุดในส่วนด้านหลังนะครับ สำหรับจุดพิจารณาในส่วนของด้านหลังเหรียญนะครับ มีหลายจุดนะครับจุดที่1นะครับ ให้เราดูบริเวณขอบเหรียญนะครับจะเป็นเนื้อปิ้นนะครับบริเวณรอบๆขอบเหรียญนะครับให้เราสังเกตนะครับ เป็นเนื้อปิ้นนะครับ เนื้อปิ้นเกิดจากการปั๊มนะครับ ด้านหลังเป็นหลังยัน5นะครับยัน5นะครับหลวงปู่ทวดรุ่นเปิดโลกปี2532หลังยัน5นะครับ ในส่วนของจุดที่2นะครับ ให้เราดูบริเวณจะมีเส้นนะครับด้านหลังนะจะมีเส้นนะครับ มีเส้นลักษณะของ เส้นรอบๆนะครับบริเวณที่ผมชี้เนี่ยนะครับ เป็นเส้นนะครับเป็นเส้นรอบๆเลย เป็นเส้นเหมือนเส้นบังคับนะครับเส้นบางๆนะครับรอบๆขอบเลยนะครับ เป็นเส้นนะครับรอบๆขอบเลยนะครับ จุดที่3นะครับ ให้เรา จดจำให้แม่นนะครับหูเจาะนะครับ ตรงบริเวณหูเจาะนะครับ จะมีความ เล็กนะครับไม่ใหญ่นะครับเล็กแล้วก็ ฟิตพอดีกับห่วงเหรียญนะครับเป็นหูเจาะ จดจำให้แม่นนะครับจุดนี้นะครับหูเจาะ บริเวณขอบเส้นบังคับขอบ รอบๆนะครับหูเจาะนะครับ รอยปิ้นนะครับจดจำให้แม่นนะครับ จุดนี้ก็พิจารณาได้นะครับ สำหรับในส่วนของ จุดที่4นะครับขอบเหรียญครับ ให้สังเกตการตัดของขอบเหรียญทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับ การตัดจะเป็นลักษณะของการตัดฉีกนะครับตัดครึ่งนะครับ แล้วก็ตัดเป็นรอยขยักนะครับรอยฟันตัดนะครับจำให้แม่นนะครับรอยฟันตัดทั้งด้านหน้าด้านหลังเหรียญนะครับจะเป็นแบบนี้เลยครับเป็นรอยลูกคลื่นเลยนะครับ นอกจากรอยลูกคลื่นแล้วตรงบริเวณอีกจุดหนึ่ง จุดที่6นะครับตรงบริเวณ รอยตัดนะครับรอยตัดตรงบริเวณด้านขวานะครับด้านขวาของเหรียญนะครับดูด้านขวาของเหรียญนะครับรอยตัดนะครับ จะเป็น ขีดๆคล้ายๆฟันหนูนะครับ2ขีดนะครับ ตรงบริเวณนี้ที่ผมวงกลมไว้นะครับ เป็นขีดๆ2ขีดอยู่บริเวณ ฟันตัด ตรงบริเวณหูเหรียญด้านขวานะครับ รอยตัด ก็สำคัญนะครับด้านซ้ายด้านขวาเราจดจำให้แม่นนะครับซึ่ง ของแท้จะต้องประมาณนี้นะครับ ทวนนะครับด้านหลังนะครับ เส้นบังคับขอบรอบๆนะครับหูเหรียญ รอยตัดนะครับ แล้วก็รอยตัดบริเวณ หูเหรียญนะครับจดจำให้แม่นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับผู้รับชม นะครับเพื่อไปพบเจอแล้วก็เช่าหาจะได้เช่าหาได้ถูกต้องนะครับสำหรับเหรียญแท้นะครับเหรียญหลวงปู่ทวด รุ่นเปิดโลกปี2532นะครับ หลวงปู่ดู่วัดสะแกนะครับ ก็ขอ รบกวนกดติดตามกดปุ่มติดตามสีเขียวที่ มุมขวามือท้ายคลิปไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ